สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มา EP สุดพิเศษนะครับ ปกติจะทำคลิป เกี่ยวกับระบบไฟ power box บ่อยๆเลย แต่วันนี้มีโอกาสได้ออกนอกบ้านนะละลิกละลีนิดนึง อันนี้อยู่ที่ ภูทับเบิกนะครับ วิว 360 องศานะครับ ดูที่ว่าคน โอ้โห คนเพียบ <laughs> มีอยู่สองคนข้างหน้าเนี่ย มีกาฟิล <laughs> กาฟิลกับอะไรวะเนี่ย
ต้องปล่อยมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะลูกอย่าหมุนภาพ
ฟืบ
ไม่รู้โพสต์ไปก่อนแล้วกัน
สวัสดีเจ้า ผู้ใด
ลูกสาวคนโต
เฮ้ย
อันนี้แม่ บ่ใช่ลูกสาวเด้อ
อ้าวก็เมื่อวานบอกเราอยู่เป็นลูกสาวคนโตอ่ะ
อ่าเหรอ
อันนี้แม่
นะครับนี่พาครอบครัวมา อันนี้ลูกสาวคนน้อยชื่ออะไร
เอย่า
เฮย่าโรเจอร์
เรียกเป็นครูเกี้ยวเหรอ
โน่น ส่วนไอ้ลูกชายคนโต ไม่ทำอะไรอะจิ้มเล่นเกมเลยมึง ทำอะไร
เขาโพส TikTok
อ๋อโพสแล้วเอา
คลิปไม่เรียกมา อีกแค่พัก
บรรยากาศ ใช้ได้เลย เอารถตู้แคมเปอร์ที่ผมทำใช้เอง ขึ้นมา ปรากฏว่า ตู้เย็นเปิดของก็จะกระจาย <laughs> เป็น
พ่อโพสพรุ่งนี้
เรียกว่าเป็นบททดสอบนะครับ ว่ามัน ควรจะต้องปรับปรุงอะไรยังไงตรงไหน นะก็เดี๋ยวลงไปค่อยไปแก้ไขเรื่องประตูตู้เย็นที่ เราขึ้น ทางชันๆ แล้วตรงประตูมีขวดน้ำอยู่มันเปิดเอง นะตกใจเลยนะครับ ก็เลยต้องให้ลูกสาวเอาเท้ายันไว้ <laughs> ยันประตูตู้เย็นไว้
เรียนประตูเลยเหรอ
เดี๋ ยวตอนขาลง เดี๋ยวจะพาไปชมทางว่าเอ้ย
อย่าออฟรถอย่าออฟรถอันนี้รถตู้
เดี๋ยว ดิฟเลย เดี๋ยวดิฟลงเลย
มา อันนี้มันรถตู้ไม่ใช่สี่ประตู
อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อพาดิฟลงเลย
ไม่เอาเดี๋ยวรถจะกิ้งถลายซะงั้
<laughs> อย่างนั้นเลย
นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูอดไปโรงเรียน
เดี๋ยวเดินทัวร์ก่อนนะครับ ทัวร์ตลาดทับเบิกก่อนมีร้าน เยอะแยะ แต่เปิดไม่กี่ร้านเองนะครับ
ไปกินกาแฟ
ไปกัน
อะไรเลยอ่ะ
โอ้ย
ถามว่าคุณจะบอกแล้ว
หมอกดี พี่น้องวันนี้หมอกดี เจ๋วเลย นะครับ เดี๋ยวไป หากาแฟกินสักหน่อยกัน เดี๋ยวถ่ายต้องแอบๆเดี๋ยวไปติดหน้าคนเนี่ยโดนกฎหมาย <laughs> เนี่ยวันนี้เราเอาคันนี้มา นี่เลยเจ้านิสสันเออร์แวนนะครับ พาขึ้นมาขึ้นทับเบิกมาเฮ้ยมันก็ยังอุตส่าห์มาอยู่ได้นะ เดี๋ยวจะไป กินกาแฟหน่อยนึง ครับ นี่เลยร้านกาแฟเราจัดไปเดี๋ยวไปดิ้งก่อนแป๊บนึง ทำอะไรเนี่ยครับ
นั่งเล่น
นั่งเล่นเหรอครับ
คลิปไม่มีคนดูเลย
อะไรนี่มันฟินขนาดนี้เลย
พ่อลองนั่งดีๆ
ไม่ค่อยได้มาก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่ค่อยได้มา ทำไมเหรอทำไมถึงไม่ค่อยได้มา
เขาไม่พามา
เฮ้ยแม่ดู
แล้วเขาทำอะไรอยู่
พี่ป้อนนั้นดิ
ทำงาน
<laughs> ทำแต่งานไม่ทำได้ไง ลูกค้าพอถึงคิวจะเอาจะเอาจะเอา เข้าใจช่างหน่อยช่างขอเที่ยวมั่งเข้าใจป่ะเข้าใจไหม
เห็นใจ เห็นใจช่างบ้างเฮ้อไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยตั้งแต่6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
นะฮะนี่เป็นความในใจของเมียช่างนะครับ
เนี่ยเพิ่งได้มาออกจากบ้านเนี่ย
เอ้ย แล้วไงสาวเทย่าเป็นไงบรรยากาศดีไหม
ขึ้นไม่ได้ เย็น
ฮะ
เย็น
เย็น
ถ่ายรูปไปตัดคลิปก่อน
ได้มารอบนี้เป็นไงลูก
ฮะ
นานหรือยังที่เราไม่ได้ออกมาเที่ยวกันเนี่ย
10 ชั่วโมงเอ้ย10 ปี
10 ปี
6 เดือนแล้วลูกปี65เพราะเฉพาะปี65นะ
ก็10 ปีด้วยไงไม่ค่อยได้มา
ครึ่งปีพอดี
ตอนนี้เขาเลยกอบโกยครับกอบโกยประสบการณ์
กอบโกยขโมยตังค์พ่อมา ก็จะ
เนี่ยชอบมากเลยตรงเนี้ยหมอกมันมาหาเราดูดิ
โอ้
หมอกมันขึ้นมาหาเรา
ยมองยังจังๆหน่อยคอยจะถ่ายรูป
เอาไปลงคลิปนี่เขาจะ หมั่นไส้ไหมเนี่ย ก็ นานๆจะได้ขึ้นทับเบิกนี่ ปีนี้เพิ่งได้ออกบ้านมาเที่ยว แบบจำเป็นด้วยพอดี
มาส่งของ
<laughs> มาส่งของให้น้องแจ็คแล้ว เมา <laughs> ขับรถกลับไม่ได้นอนกินโลกแล้วก็ เลยแวะมาเที่ยวภูทับเบิก บรรยากาศที่ห่างหายไปนานไม่ได้มานาน สดชื่น ค่อยมีพลังมาหน่อยหนึ่ง
จะตายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
วัดป่าโพธิ์เบิก
สภาพครับ หอบครับ
หอบแดดครับผม
ออฟโรดอยู่ออฟโรดอยู่ ไต่เขาครับ หอบสิครับ แต่ว่า รูปปั้นสวยดีนะครับที่นี่รูปปั้นสวย
แม่ หอยตก แม่ไม่จะสีหัวหนู
ใช่นี่ไง
มาวันจันทร์นี่ก็ ดีเหมือนกัน เงียบเหงาดี ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด พอมีคนบ้างปะปรายนะครับ ขาลงแล้วนะครับ ลงจากภูทับเบิกกลับบ้านแล้ว <coughs> ทริป เฉพาะกิจวันนี้ คงได้แค่นี้แหละ <laughs> มา <coughs> โดนไวน์ไป3แก้ว คันคอเลย <laughs> เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวไปดูตรงโค้งเยอะๆอีกทีนะ ตอนนี้เราออกจากภูทับเบิกมา เดี๋ยวขอตัวไปซิ่งกันแป๊บนึง ไป วิวสวยวิวสวย เป็นไงวันนี้มาโอเคยัง ฮะ
โอเค
เอาเสียงดังฟังชัดหน่อยดิ
ยังไม่โอเคเท่าไหร่
<laughs>
กลับเร็วไปไหน
กลับเร็วไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เราอยู่ที่ภูทับเบิก เห็นอะไรใหม่ๆมันขว้างหมดเลย
เดี๋ยวเราจะดีฟลงนะ
ยา
เอาธรรมดาก็พอละมั้ง
เอาไม่ดีฟเหรอแหม ลงทับเบิกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ขับรถขึ้นเขาลงเขา พยายามใช้เบรกให้น้อยที่สุดนะ แล้วก็ให้ใช้ engine brake เยอะๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวมันโค้งอ่ะ ใส่มันเข้าไปเลย ไม่ต้องแบบถึงโค้งทีเบรกทีมันเสียจังหวะคนข้างหลัง ไหลลงไปเรื่อยๆวันนี้คนน้อย ผมก็ลงเกียร์2นะครับไหลลงเกียร์2ไปเรื่อยๆแต่ถ้าคันไหนรีบก็ให้ไปก่อน ถ้าความเร็วมันเยอะเกินไปแล้วก็เบรกสักหน่อยนึง เบรกเป็นจังหวะนะครับปั๊บปั๊บปั๊บไป อย่าไปเบรกยาว เดี๋ยวจานเบรกมันร้อนมันจะเฟด มาแล้วครับโค้งต่อเนื่องครับ
ขนาด
<laughs> GPS บอกว่า จะเอาไงวะจะขับก็ขับจะถ่ายก็ถ่าย เนี่ย GPS เริ่มเสียงดังแล้ว GPS ว่าจะดีฟลงซะหน่อย
ว่า แล้วพูด จริงอ่ะ
GPS โบ๊ะมาเมื่อกี้เลยดีฟลงไม่ได้เลย <laughs> ช่วงนี้ช่วงโค้ง 5S น่าจะเป็นโค้งตัว S จำนวน 5 จุดที่เป็นจุดอันตราย
ไป
ก็ลงเรื่อยๆ ไม่ต้องไป รีบร้อนนะถ้าคันหลังเขารีบให้เขาแซงไป เราก็พยายามไม่เบรก ไปเรื่อยๆ เพราะว่า กว่าจะผ่านใน โค้ง S จนหมดเนี่ย ไปถึงด้านล่างเนี่ย เบรกมันจะมีความร้อนสูงนะเดี๋ยวมันจะไป กลิ้ง เบรกไม่อยู่ อันนี้โค้งกว้าง มีน้ำนะ มีน้ำบนถนน ยางเราไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันจะลื่นค่อยๆ ตอนนี้กำลังเข้าสู่ จุดอันตรายนะจุดโค้งที่อันตราย ของทางลงนะครับ เป็นช่วงทางโค้ง ที่ใกล้จะถึงตีนเขา คือถ้ารถที่เบรกมาจัดๆเนี่ยช่วงตรงนี้เบรกมันจะร้อนจัดนะครับ แล้วมันจะเบรกไม่อยู่หลายคันที่กลิ้งไปก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะ เพราะนั้นก็ขับลงเขาก็ เบรกนี่ใช้น้อยที่สุดนะครับ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงข้างล่างแล้ว ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โค้งแล้วมันลาดยาว รถมันจะไหล นี่เลยรู้สึกจะเป็นโค้ง
เมื่อไรจะถึง
ข้างหน้านี่แหละ
บอกให้
จะถึงข้างล่างแล้ว
เอกยาวเลยนะ
<laughs> เบรกอีกอะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงจุดที่อันตรายที่สุด จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดของภูทับเบิกจะอยู่โซนประมาณตรงนี้ โค้งลาย S เนี่ย กี่ S ก็ไม่รู้ตรง ช่วงนี้จะถึง ด้านล่าง อย่าไปเบรกตลอดทาง ข้างหน้านี่ไฟเบรกแม่งแดงแป๊ดเลยวะ <laughs> เราก็ต้องเบรกตามเขาแต่ก็ใช้เบรกน้อยๆ
เบาได้เบา อย่าพยายามถ่ายติดเขา
ไม่ติด จะถ่ายไม่ให้ติดนะครับ เดี๋ยวมาม่าครับ <laughs> แล้วเราก็มาถึงจุดที่อันตรายที่สุดนะครับของทางลงทับเบิก คือจุดนี้นะครับจุดนี้นี่กลิ้งกันไปเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงข้างล่างที่นะรอยยังอยู่เลย <laughs> มันเป็นช่วงโค้งท้ายๆเลย เวลานั้นคนที่ใช้เบรกเยอะๆมันเบรกมันร้อน แล้วเงาไม่อยู่นะมันก็จะถลายลื่น ตรงนี้กลิ้งกันบ่อย มากี่รอบก็จะเจออุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นข้างทางนี่ลอยเต็มไปหมดเลย พวกปีนเกาะเลย ตอนนี้เราไม่มีรถข้างหน้าแล้วครับ ผมก็ไม่ต้องเบรกอะไรมากมายไปได้เรื่อยๆดูเหมือนจะถึงตีนแล้วนะถึงด้านล่างละ โอเค ซิ่งต่อกัน ตอนนี้ก็ลงมาถึง ตีนทับเบิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะออก ไปถนน ลมอะไรนะลมสัก พิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวถึงสามแยกแล้วถึงไฟแดงแล้วถึงสามแยกไฟแดง เซเว่นอยู่ขวามือ เป็นไงวันนี้ทริปวันนี้เป็นไงมั่งทริปวันนี้เป็นไงมั่งหันหน้ามาหน่อยเด้
อยู่กูต้องเปิด2 ชั่วโมง
เอ้า
สนุก
สนุกไหม
สนุก
ทำไมกัดฟันพูด
สนุก แต่ว่าพ่อไม่มีขนมให้
เราอยู่บนทับเบิกกี่ชั่วโมงเนี่ยวันนี้
2 ชั่วโมง
ได้2 ชั่วโมง
นะฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้มาอีก
ไม่รู้
ปีหน้า
เฮ้ยปีหน้าเลยเหรอ นานไป
ก็ แล้วก็พ่อบอกว่าทำงานอ่ะ
โทนี่โผล่หน้ามาหน่อยมาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนแล้วเดี๋ยว เป็นคลิปจะได้ปิดคลิป
ตัวนี้ซอมบี้แล้วพ่อ
โผล่หัวมาดิเฮ้ย
ได้
มาแล้ว ไอหัวขี้มาแล้ว บ๊ายบายท่านผู้ชม นะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบายไปแล้ว
ไปบนตะเบิด